คุณยุทธพงศ์ก็โต้เสี่ยเฮงแหละครับว่าไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์หลังออกมาวิจารณ์นโยบายขึ้นค่าแรง600 บาทจวกรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเก่งแต่กู้บริหารไม่เป็นวันนี้วันที่ 7 ธันวาคมครับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยกล่าวถึงกรณีของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยระบุถึงนโยบายขึ้นค่าแรง600 บาทพรรคเพื่อไทยเนี่ยควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วย เขาบอกว่าคุณสุชาติเนี่ยออกมาโวยวายอาจจะไม่เข้าใจเศรษฐศาสตร์และระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่อไปอีกว่าการที่คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้พูดถึงเรื่องค่าแรง600 บาทต่อวันภายใน4 ปีเนี่ยคือการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นรัฐบาลเราบริหารเศรษฐกิจแบบมืออาชีพเศรษฐกิจประเทศไทยจะโตเฉลี่ยอย่างน้อย5% ต่อปีพอเศรษฐกิจดีนักธุรกิจมีเงินเยอะมีรายได้เยอะก็จะมีเงินจ่ายค่าแรงงานสูงขึ้นไม่ได้กระทบอะไรกับภาระงบประมาณแผ่นดินเลยคุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าอย่าลืมนะว่าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวค่าครองชีพเนี่ยสูงไปเท่าไหร่แล้วเงิน100 บาททานข้าวมื้อหนึ่งยังไม่อิ่มเลยถ้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ปรับค่าแรง600 บาทต่อวันผู้ใช้แรงงานและคนจนจะอยู่อย่างไรถ้าประชาชนเห็นว่านโยบายค่าแรง600 บาทต่อวันเนี่ยของพรรคเพื่อไทยดีเลือกตั้งคราวหน้าขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ฝีมือการบริหารมากกว่าอย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยประกาศค่าแรง400 บาทก็ยังทำไม่ได้เลยเพราะพลเอกประยุทธ์บริหารไม่เป็นเก่งแต่กู้จึงไม่รู้ว่าจะบริหารอย่างไรให้ได้ค่าแรง600 บาทอันนี้คือคุณยุทธพงศ์เขาบอกมาอย่างนี้คุณผู้ชมนะฮะแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นว่าอย่างไรก่อนหน้านี้ตอนเลือกตั้งอย่างที่คุยกันรู้กันทุกคนเนี่ยว่าเขามีนโยบายหาเสียงก็คือ400 บาทคือค่าแรงขั้นต่ำแต่ณขณะนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าเดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยภายในปี 70 เนี่ย600 บาทต่อวันท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็แสดงความคิดเห็นมาจะแสดงความคิดเห็นว่าโอ้ฉันคิดเหมือนคุณยุทธพงศ์หรือคิดแตกต่างจากกันไปไม่ใช่ปัญหาครับเห็นต่างกันได้แต่เราจะไม่แตกแยกประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ คุณสันทนาก็แฉธุรกิจคุณชูวิทย์ครับอ้างว่าตกแต่งบัญชีเลี่ยงภาษีท้าคุณน็อตเนี่ยนะครับกองสลากพลัสเนี่ยนะวางเงิน200 ล้านและไปออกรายการทีวีร่วมกันหากตนเนี่ยนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้ให้มอบเงินให้ตนวันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะฮะช่วงเวลาประมาณสัก 10 นาฬิกา ของวันที่ 7 ธันวาคมที่โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เพลินจิตถนนวิทยุก็มีคุณสันทนะประยูรรัตน์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวครับถึงกรณีการแจ้งความดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์พร้อมกับพวกคุณสันทนะบอกว่าย้อนกลับไปหน่อยตั้งแต่ปี 43 บัญชีงบดุลของบริษัทนายชูวิทย์เนี่ยมันมีภาวะขาดทุนมาโดยตลอดโดยตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการตกแต่งบัญชีไหมเพื่อเป็นการหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่อีกทั้งการปล่อยให้กรรมการบริษัทเนี่ยมากู้ยืมเงินบริษัทประมาณกว่า400ล้านบาททั้งที่บริษัทเนี่ยมันมีภาวะขาดทุนนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไรนอกจากนี้ยังมีการนำโฉนดที่ดินเนี่ย3บริษัทมาแสดงอีกเพื่อยืนยันว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยเป็นของนายชูวิทย์จริงๆโดยจะนำเอกสารทั้งหมดไปยื่นต่อกรมสรรพากรให้ดำเนินการตรวจสอบบริษัทของนายชูวิทย์และก็ยืนยันนะฮะว่าจะเอาผิดกับนายชูวิทย์อย่างแน่นอนล่าสุดก็ร้องทุกข์กล่าวโทษนายชูวิทย์ไปแล้วถึง9คดีด้วยกันคดีแรกเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่5พฤศจิกายนในข้อหาโรงแรมเดอะเดวิสมั่วสุมยาเสพติดและเปิดสถานบันเทิงเกินเวลาที่กำหนดในพื้นที่สน.ทองหล่อคดีที่2คือวันที่8พฤศจิกายนครับที่คุณชูวิทย์ออกมาแถลงข่าวและชี้ไปที่สุนัขพร้อมเรียกชื่อตนแจ้งความดูหมิ่นโดยการโฆษณาและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพื้นที่สน.ทองหล่อคดีที่3เนี่ย7พฤศจิกายนพื้นที่สน.ลุมพินีข้อหาพูดพาดพิงให้เสียหายและดูหมิ่นด้วยการโฆษณากรณีของคุณทอมเครือโสพลเนี่ยพูดถึงคุณชูวิทย์และมีการพาดพิงมาถึงนายสันทนะในช่อง YouTube ของตนเองคดีที่4ก็คือวันที่9พฤศจิกายนแจ้งความเนี่ย3กรรมด้วยกันนะฮะในพื้นที่สน.ทองหล่อก็ได้แก่เอาผิดในข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าโดยการโฆษณากรณีของการเผชิญหน้ามีปากเสียงกันและนายชูวิทย์เนี่ยท้าชกต่อยกันที่หน้าสน.ทองหล่อกรรมที่2ครับกรณีของคุณชูวิทย์โทรหาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งพาดพิงถึงตนโดยใช้คำว่าสันขวานกรรมที่3เนี่ยเขาบอกคุณชูวิทย์โพสต์พาดพิงว่าตนเองเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกเก็บค่าที่จอดรถในตลาดใหม่ดอนเมืองในข้อหาหมิ่นประมาทพื้นที่สน.ทองหล่อส่วนคดีที่7 3 ธันวาคมพื้นที่สน.ลุมพินีซึ่งตนก็มาดูคลิปย้อนหลังเมื่อครั้งที่ตนเองเนี่ยเผชิญหน้ากับนายชูวิทย์ที่รัฐสภาจึงมาแจ้งความในข้อหาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาคดีที่8ก็วันที่6 ธันวาเนี่ยตนได้ไปร้องเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกรณีที่นายชูวิทย์เนี่ยเข้าไปก่อความวุ่นวายและบุกรุกเขตหวงห้ามบริเวณรัฐสภาคดีที่9เขาบอกวันเดียวกันเลยฮะก็ไปร้องปปง.อีกกรณีที่คุณชูวิทย์เนี่ยเอาข้อมูลธุรกรรมของการเงินเนี่ยของนายตู้ห่าวไปให้กับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
ซึ่งตนมองว่าหลักฐานนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลลับและไม่ใช่หน้าที่ของนายชูวิทย์อย่างไรก็ตามเขาบอกแจ้งไปหมด9คดีเนี่ยจะต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งในบ่ายวันนี้ก็คือวันที่7ธันวาเนี่ยแหละครับแต่เบื้องต้นตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณชูวิทย์เนี่ยไปมอบ barrier ให้กับสน.ทองหล่อนั้นเนี่ยคุณสันทนะบอกเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมายเนื่องจากตนก็มีคดีความกับคุณชูวิทย์อยู่ที่นั่นเหมือนกันนอกจากนี้คุณสันทนะยังโชว์ภาพอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่ไปร่วมงานแต่งลูกชายคุณชูวิทย์เนี่ยและก็ตั้งข้อสังเกตถึงความใกล้ชิดสนิทสนมว่าสันนิษฐานว่าบุคคลในภาพเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคุณชูวิทย์หรือไม่เนื่องจากว่ากระแสสังคมเนี่ยมีการสร้างวาทกรรมให้คุณสันทนะเนี่ยเป็นคนขายชาติซึ่งเชื่อว่าเป็นปฏิบัติการ I.O. สำหรับกรณีของตู้ห่าวนั้นเนี่ยตนก็ได้ประสานกับทนายความส่วนตัวของตู้ห่าวตลอดทราบมาว่ายังไม่มีการยื่นประกันตัวซึ่งตอนนี้รู้สึกช้ำใจมากเพราะเขาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยจึงอยากจะฝากบอกว่าหากตู้ห่าวเนี่ยมีโอกาสได้ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันไม่เป็นความจริงนายชูวิทย์จะต้องเป็นคนรับผิดชอบส่วนกรณีของคุณน็อตกองสลากพัดก็ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่าคุณสันทนะเนี่ยก็ไม่มีอำนาจใดๆนะในการจะมาตรวจสอบบริษัทของตนเองนั้นเนี่ยคุณสันทนะชี้แจงว่าตนมีอำนาจนะมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ให้สิทธิพลเมืองในการตรวจสอบความผิดปกติหรือความไม่ชอบมาพากลได้และพร้อมโชว์เอกสารทางการเงินของบริษัทกองสลากพัดโดยระบุว่าเป็นการดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์กรมธุรกิจการค้าภายในโดยคุณสันทนะฝากบอกคุณน็อตว่าอย่ามัวแต่เล่น TikTok ให้รู้จักอ่านข้อมูลทางกฎหมายด้วยและท้าให้คุณน็อตเนี่ยนำเงินมา200ล้านบาทมาวางไว้เป็นกองกลางและไปออกรายการทีวีร่วมกันหากตนเนี่ยนำเอกสารด้านการเงินของบริษัทมาได้ให้มอบเงิน200ล้านบาทให้คุณสันทนะนี่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเช้านี้ดูดุเดือดเลยเดี๋ยวเชื่อว่าบ่ายๆนี้ก็น่าจะดุเดือดเหมือนกันคุณชูวิทย์ก็น่าจะให้สัมภาษณ์ด้วยเช่นกันนะฮะได้ข่าวว่าจะมีการแถลงข่าวด้วยเดี๋ยวต้องรอดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปประมาณนี้ฮะ สนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยได้โพสต์ผ่านโซเชียลถึงกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยได้ออกมาประกาศนโยบายการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้มาอยู่ที่600 บาทต่อวันและเงินเดือนสำหรับผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ยจะอยู่ที่ 25,000 บาทขึ้นไปภายในปี 2570 หากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลคุณสุชาติบอกว่าเพื่อไทยหากจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วยอย่าหาเสียงเพราะนึกสนุกแบบนี้เพราะสิ่งที่พูดออกมามันก็เหมือนเป็นการโยนระเบิดเวลาให้กับเจ้าของกิจการการหาเสียงแบบนี้เนี่ยก็เป็นการโยนภาระให้ภาคเอกชนแต่ตัวเองเนี่ยได้คะแนนเสียงซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังจะไปกระทบกับนักลงทุนต่างประเทศอีกด้วยเพราะเขาจะไม่เข้ามาลงทุนการออกมาพูดแบบนี้มันจะส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจทั้งระบบหากจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่ควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วยอันนี้คือโพสต์ของคุณสุชาติชมกลิ่นแต่ด้วยความเคารพก่อนหน้านี้การเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็จะมีอยู่พรรคหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยละกันนโยบายการหาเสียงค่าแรงขั้นต่ำเหมือนกัน 400-450 บาทก็ทำไม่ได้แต่พอมาครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็ประกาศเลยว่าค่าแรงขั้นต่ำจะอยู่ที่600 บาทและก็สำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีก็จะมีเงินเดือนขั้นต่ำอยู่ที่ 25,000 บาทขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขว่าเพื่อไทยจะต้องได้เป็นรัฐบาลและก็จะเกิดขึ้นภายในปี 2570 ไม่ใช่เป็นรัฐบาลปุ๊บก็จะได้ทำให้ปั๊บไม่ใช่ฮะเขาก็ต้องมีระยะเวลาการทำของเขาด้วยเช่นกันซึ่งณขณะนี้ก็ปี 65 ปีหน้าก็ 66 ก็มีเวลาอีก 4 ปีด้วยกันท่านผู้ชมนะฮะก็ประมาณนี้แต่เอาจริงๆนะใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่จะหาเสียงอะไรยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าทำไม่ได้ก็จะเป็นหมาเองผมมองอย่างนั้นนะพูดแล้วทำไม่ได้ก็จะเป็นหมาเองผมไม่ได้ว่าใครนะฮะเพราะที่ผ่านๆมา ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเขาก็ยี้แล้วอะยี้กับสิ่งที่พูดแล้วมันทำไม่ได้ เมื่อวานนี้ท่านนายกก็ถามเรื่องของไอ้ค่าแรง600เนี่ยที่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศไปเนี่ยนักข่าวก็ไปถามนายก นายกถามอ้าวแล้วจะเอาเงินจากไหน คือผมไม่เข้าใจนะคือนักบริหารเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเขาจะสามารถหาเงินมาจากตรงไหนได้บ้างจะทำอย่างไรให้มันขยับเขยื้อนได้บ้าง คือคำถามนี้เราไปถามผู้บริหารเราต้องการคำตอบแต่ผู้บริหารกลับมาถามเราแล้วอย่างนี้เราจะกลับไปถามใครดีคุณผู้ชมนะฮะก็ท่านผู้ชมพินิจพิจารณาเอาแล้วกันครับอันนี้คือข่าวก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ คุณธรรมนัสโผล่ร่วมโหวตประชุมรัฐสภาครับหลังลือสะพัดว่าไปต่างประเทศวันนี้วันที่ 7 ธันวาคมท่านผู้ชมนะฮะในการประชุมร่วมรัฐสภาที่มีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมซึ่งเป็นการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เสนอโดยภาคประชาชนเนี่ยโดยเป็นการลงมติแบบขานชื่อสส สวทีละคนปรากฏว่าในช่วงเวลา 11:45 น.ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยได้ร่วมโหวตลงคะแนนด้วยท่ามกลางกระแสข่าวสะพัดว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเดินทางออกไปประเทศดูไบตั้งแต่คืนวันที่ 31 ตุลาคมจากนั้นก็ไม่มีการปรากฏตัวของร้อยเอกธรรมนัสตามหน้าสื่อแต่อย่างใดแม้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยอดีตนักการเมืองชื่อดังเนี่ยจะออกมาพาดพิงว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับนายทุนจีนที่ทำธุรกิจสีเทาแต่ ก็ยังไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดท่านผู้ชมนะฮะคือสรุปแล้วคุณธรรมนัสยังอยู่ในประเทศไทยณขณะนี้ไม่ได้อยู่ดูไบนะฮะตอนนี้เนี่ยแต่ถามว่าอาจจะเคยไปมาไหมอย่างที่คุณชูวิทย์บอกอันนี้คือไม่ทราบแต่ความคืบหน้าวันนี้อยู่ที่รัฐสภาครับ สนับสนุนโดยอะบาโลนคอลลาเจนบำรุงกระดูกบำรุงข้อเข่าด้วยอะบาโลนคอลลาเจนจากแบรนด์เรียลอิลิกเซอร์เพราะความสุขคืออายุวัฒนะ